เอาละครับผมนะ ตอนนี้ผมก็มาเปิดสวนสนุก 3 ดาวของผมเองนะทุกคน นี่นะครับผมคือ Epic Theme Park ของผมเองทุกคน วู้ยังใหญ่เลย เดี๋ยวผมรู้นะทุกคนว่าทุกคนกำลังจะหมายถึงอะไรมาเอาเวลามาเล่น map แบบเนี้ยแล้วไม่ได้ลงคลิปใช่ไหมก็ คำตอบก็คือใช่นะทุกคน นี่ไม่ได้ลงคลิปก็เพราะว่ามาเล่นแบบนี้นะทุกคน คือมันติดมากเลยทุกคนมันน่าเล่นอ่ะ คือมัน ผมจำได้ว่าผมรีใหม่รีใหม่รีใหม่แล้วก็สร้างใหม่สร้างใหม่ แต่ว่าผมยังไม่ได้มีโอกาสเข้ามาเล่นในอัปเดตนี้นะทุกคน เพราะมันอัปเดตมาไกลมาก และนี่นะผู้ชมครับ นี่ก็คือ roller coaster ของผมเองนะทุกคน ว้าว แต่ผมทำได้แค่นี้ เนี่ยแค่นี้จริงๆ แต่ไม่รู้มันจะโหดหรือเปล่านะ ยังไม่เคยเล่นเลย ซึ่งตอนนี้เนี่ยผมให้ทุกคนรอเงิน 40,000ของผมก่อนนะทุกคนโอ้ยคอจะไปแล้ว ให้ทุกคนรอเงิน 40,000ของผมก่อนนะทุกคน เพราะว่าตอนนี้เนี่ยมันยังไม่มาทุกคนดูก่อน มันยังมีแค่ 25,000ทุกคน เพราะฉะนั้นทุกคนต้องรอก่อนนะ รอไป โอเคทุกคน ระหว่างรอนะทุกคน เมื่อกี้เห็นลูกค้าเขาอยากได้เป็นร้านอาหารใช่ไหม โอเคมา สร้างแป๊บ ตั้งไฟก่อน สำหรับไฟก็ ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ ที่ขาดไม่ได้เลยกูเบื่อมาก มันหาที่ทิ้งกันไม่เป็นเลยเหรอวะเนี่ย เฮ้ยมันไม่เป็นไรหรอก มันอาจจะได้อยู่หรอก ไอ้ขยะเนี่ย เดี๋ยวตั้งเอาไว้ ตั้งอะไรดี พิซซ่า แล้วก็นี้ แล้วก็นี้ โอ้โห Food Cars นี่เป็นโซนน้ำ เอาเบอร์เกอร์มาอีกนิดนึง มา เผื่อเขาหิวนะทุกคน โอเค ประมาณนี้ food court เรา อันนี้เป็นแดดร่มๆหน่อยนะทุกคน เดี๋ยวเขาจะร้อน เคล แล้วก็วางถังขยะตรงนี้ เย้ อย่างนี้เลย Good job perfect สุดๆ ทีนี้เขาก็ไม่ต้องห่วงหิวแล้ว มาอยู่ตรงนี้แล้ว เดี๋ยวผมตั้งเราก่อน กลัวเขาจะตก มา ติดตั้งราวบันได ขึ้นมา อ่ะ รับประกันแน่นอนลูกค้าร้านนี้ดี มั่งมีเงินทอง โอเค ตอนนี้ผมสร้างเพลินจนมันได้ที่ใหม่ละ เดี๋ยวผมจะโยงไปตรงนู้นเลย ไอ้ตรงเนี้ยผมว่าเป็นทางแยก ผมจะโยงทางนี้ไปหาตรงนู้นดีกว่า หรือว่าผมจะรอซื้อที่อย่างนี้ ถ้าที่ตรงนี้จะแพงมากเลยทุกคน 80,000 เลยอะ เพราะถ้ารอตรงนี้นานแน่นอนทุกคน โอเค โยงไป โอเค มา ทาคอนกรีต ท่านผู้ชมก็น่าจะรู้แหละว่าผมจะทำอะไร ผมจะทำการ เอาน้ำพุมาตั้งครับ ทำทำไมวะ โอเค โอเค ได้แล้ว แรกดี คิดไม่ออกแฮะ อ่ะ ทุกคน ที่คิดเอาไว้เลย ตรงเนี้ย ผมจะเอาเป็น1เครื่องเล่น กับตรงนี้จะเอาเป็น1เครื่องเล่น มันจะพอเปล่าวะ เอ๊ะ เล่น ผมรู้สึกว่าผมอยากทำ super splash ว่ะ มันทำได้ไหมอะ เรียบร้อย ขอรบก่อนนะ เพราะว่าทางออกมันไม่ใช่ตรงนี้ เปิดเลย ล็อกฟูม เปิดให้เล่นแล้ว โอเค มา เดี๋ยวลอง test ดู มาแล้ว ขึ้นมาก่อนเลย มันจะเป็นยังไงเนี่ย กับการเล่นรถไฟน้ำ2ชั้น วู้ฮู้หล่นลงไปเลย หล่นลงไป ฟาบ แล้วก็ขึ้นไปอีก โอ้โห ดูหนุกนะ แต่มันไม่ค่อยหนุกเท่ารถไฟทุกคน ถ้ารถไฟมันจะเร็วกว่า อันนี้มันไม่ค่อยเร็ว มันเป็นน้ำ มาแล้ว วู้ฮู้ ล่วงลงมาเลย ว้าว ถือว่าสนุกมากครับ สำหรับแมปนี้ก็ สำหรับแมปนี้เนี่ยผมขอ ตัวลาไปก่อนนะทุกคนเพราะว่ามันเหนื่อยมาก คือพูดไม่ออกเลย เพราะว่าตลอดที่ผมเรียนเนี่ย ผมเรียนจนไม่ได้ทำคลิปทุกคนมันเรียนหนักมากแล้ว งานมันก็เยอะด้วย แล้วผมก็ติดเกมนี้ด้วยนะทุกคนมันเลยไม่มีเวลาจะมาทำคลิปเนาะโอเค สำหรับคลิปนี้ผมขอยอดวิวสูงๆสัก50วิวเลยประมาณนี้ทุกคน นะ ขอร้องนะทุกคน ไปแล้วครับ บ๊ายบาย